อุ้ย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  อุ้ยใครถีบ เฮ้ยไอ้มอน
อะไร
เอ็งถีบปะเนี่ย
ไม่ได้ถีบ
โอ้ไม่ต้องไหวแล้วต่อยเลยต่อยเลย
ไหว้คุณ มา ทำไม
อุ้ย
จะสโลทำไมล่ะ
อุ้ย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 
เอาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จัดถุงวะ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เอ็งก็คลายก่อนเอ็งคลายก่อนเอ็งคลายก่อน
ไม่คลายเอ็งปล่อยก่อนปล่อยดีๆก่อน
เอ้ย เอ็งปล่อย
เฮ้ย
เอ้ย
ปล่อยก่อน
เอ้ย
มึง
ปล่อย
เอ้ย
หยุดหยุด
เอ้ย
หยุด
เอ้ย
ไม่หยุด
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยหยุด
ไม่หยุด
หยุด
เอ้ย
ให้มันปล่อยดีๆก่อน
เอ้ยปล่อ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 ย โอ้ยเจ็บหูไม่รู้เป็นอะไร
มันทำอะไรมึงวะ
เป็นไงบ้างวะ
เจ็บหูไม่รู้เป็นอะไร เอาทุเรียนมาปั่นก็ไม่หายหรอก
นี่เขาเล่นสมมุติ โอ้โหกัดจริงยังไง
ตบก็ตบจริง
จับจริงเลยเนี่ย
จับอะไร
โอ้โหบีบีเนี่ย
จับอะไรบีบี
โอ้โห
บีบีมึงย่อมาจากอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้อะดิ
บักแป้นเหรอ
เฮ้ย ไอ้แม่ทัพมอน มา
มือเปล่าดีกว่า
ระวังนะคุณมนาย อย่าตบนะคุณมนาย
พอสมิง
เฮ้ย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 
โอ๊ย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 
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่าอย่า
เฮ้ยมอนโอ้
โบท็อกเอาคุณมนายโบท็อก
เฮ้ย
ไม่ได้
ชนะแล้วแค่นี้ก็ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังเว้ยยังเว้ย
ยังมีอีก
ใจเย็นๆคุณมนาย ดูเชิงมาก่อนดูเชิงมาก่อน
เฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
พอสมิงเอ้ยอย่านะ
เป็นไงไอ้มอน
นายกูชอบข้างหลังเว้ย
เดี๋ยวมึงจะโดนคนต่อไป
ใจเย็นพอสมิง
เอ้ยนี่มันเตะเป็นหรือเปล่าวะ
ทำไมนะ
ใจเย็นๆนาย
มันเตะสะบัดสะบัดยังไงไม่รู้วะ
มันสลัดเฉยๆ
มา เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มึงไอ้มอนไอ้มอน
โอ้ย
ไอ้มอน
โอ้ย
ไอ้มอน
ชุมพลเหลือที่จะ
ไอ้มอน ไอ้มอนไอ้มอน
ร้องเรียง พ่อ
ไอ้มอนมึง เฮ้ย ไอ้มอน
พอตัวข้า
ไป
มาเถิด
ปล่อยพ่อมาตี
ไอ้จับไอ้มอน
เมื่อ
ไอ้มอนเดี๋ยวมึง
พ่อแผนมา
นั้นคุณแผนร้องว่าจับ
ไป
จับมันไว้ให้แน่น
มันให้มัน
ไอ้มอน
กูจะฟันมันให้ตายไอ้หัวขโมยมัน
ไปเดี๋ยวเธอมึงไอ้มอน ไอ้มอน
ขโมยสีมาลา
โอ้ย
แล้วด่า
ไอ้
ไฟฟ้าฟืนวิ่งรา
แผนพ่อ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 
ถ้าแข็งแรงกูจะแทงกูจะฟันเหมือนหั่น
เดี๋ยวไอ้มอนมึง
หมูตายแน่แล้วครั้งนี้เป็นที่กู
มึง ตายละมึง
แลดูเห็นเอาไว้พระอยู่
เดี๋ยวมอน
บนคุณแผนตั้งท่างาสุดลายพระไวยเห็น
เฮ้ยพ่อ
ไอ้ไว้
ตกใจ
พ่อ
มึงปล่อยน้องเดี๋ยวนี้นะ
พ่อ
มุนผลักน้องชาย พลายชุมพล
พ่อพ่อ
เป็นไงบ้างลูกไอ้ชุมพล
ทะเลือกทะล้นวิ่งทะลาเมื่อหน้าผา
ฟังฉันก่อนจ้ะพ่อ พ่อ
ไอ้ไว้
มา
พ่อพ่อ
วันนี้มึงกับกู ตายต้องมีใครตายไปสักคน
พ่อพ่อฟังผมก่อนจ้ะพ่อ
ตายไว้
พ่อพ่อ พ่อฟังผมก่อนจ้ะพ่อโธ่ ไม่สู้จ้ะพ่อโธ่พ่อผมไม่สู้จ้ะพ่อ
ไม่เป็นไรนะไอ้ชุมพล
เฮ้ย
มึงตายไอ้ไว้
โธ่พ่อ พ่อเออ เฮ้ยพ่อ
ไผ่ชุมพลปล่อยพ่อลูก ปล่อยพ่อไผ่ชุมพล
พ่อพ่อ ไม่สู้จ้ะพ่อ
มึงตายไอ้ไว้
พ่อพ่อเฮ้ย พ่อ พ่อฟังผมก่อนจ้ะพ่อ
มึงจะหนีไปไหนไอ้ไว้
ไม่หนีจ้ะพ่อ
เป็นไงบ้างลูกไผ่ชุมพล
ฟังผมก่อนจ้ะพ่อโธ่
มึงตาย
โธ่ให้พ่อพ่อเฮ้ย โธ่พ่อ
มึงจะหนีไปไหนไอ้ไว ไปลูกไผ่ชุมพล มึงมาดิ